จิตอาสากว่า 500 คนลงเก็บขยะทำความสะอาดชายหาดบริเวณเกาะต่างๆ ในโครงการรักษ์เลป่าเปิดฟ้าอันดามันสตูลครั้งที่ 22 พร้อมเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่น เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับกับโครงการรักษ์เลป่าเปิดฟ้าอันดามันสตูลครั้งที่ 22 ประจำปี 2567 ที่จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล อุทยานแห่งชาติตะรุเตาและภาคีเครือข่าย โดยเปิดโอกาสให้จิตอาสาในจังหวัดสตูลและต่างจังหวัดรวมกว่า 500 คนมีส่วนร่วมเก็บขยะบริเวณเกาะต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ประกอบด้วยเกาะไข่เกาะอาดังเกาะราวีและเกาะหลีเป๊ะในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นการเก็บขยะทั้งบริเวณชายหาดใต้น้ำแนวปะการังโดยรอบ
รวมถึงกิจกรรมการฉีดวัคซีนทำหมันสัตว์บนเกาะหลีเป๊ะค่ะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับการนักท่องเที่ยว ซึ่งจิตอาสาที่มาช่วยกันนะคะ ต่างมีความตั้งใจ และขยะที่เก็บได้มีปริมาณมาก ก็อยากที่จะให้ทุกคนช่วยกันรักษาธรรมชาติ ไม่ทิ้งขยะไว้ตามแหล่งท่องเที่ยว และโครงการนี้เป็นโครงการยอดนิยม ที่ประชาชนจากทั่วประเทศสนใจทำให้การรับสมัครทางเว็บไซต์เต็มภายในครึ่งชั่วโมงค่ะ ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมเปิดสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดสตูลช่วงไฮซีซั่นในช่วงของเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ
เพราะ ทุกคนตั้งใจมาทำงานนี้กันมากๆอะค่ะ ซึ่งเราเห็นผลกระทบของขยะ ซึ่งมาเกยที่หาดก็คือเยอะมากจน เราเก็บ ทั้ง2 วันเก็บเกือบแทบจะไม่หมดนะคะ ซึ่งขยะมาเยอะมากจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็เวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว เราเอาขยะมาเราก็เก็บขยะกลับไปที่เกาะกลับไปที่ฝั่งด้วยอะค่ะ ไม่อยากให้ทิ้งขยะไว้ที่เกาะอะค่ะ
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการยอดฮิตที่ พี่น้องประชาชนจิตอาสาเนี่ยสนใจกันมาก สังเกตจากการเปิดรับสมัคร ซึ่งเปิดทางเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นะครับ เต็ม มาหลายปีนะครับ สาเหตุที่ต้องดำเนินกิจกรรมนี้ทุกปีเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเชิงซ้อนนะครับ ที่ใช้รูปแบบการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว เพื่อบอกกล่าวให้ นักท่องเที่ยวได้ทราบว่าขณะนี้เนี่ย high season ของสตูลเราได้ เริ่มแล้วทะเลช่วงนี้สวยงาม โดยการนำจิตอาสาเนี่ย มาจัดเก็บขยะตามเกาะแก่งต่างๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นขยะที่ล่องลอยมากับน้ำทะเลในช่วงฤดูมรสุม